ปิตาปัตตนิสุภะ ปิตาแปลว่าพ่อเจ้านายผู้ชายผู้หลักผู้ใหญ่คนที่นับถือกันเหมือนญาติผู้ใหญ่สิ่งใหญ่ๆของสูงสูง ปัตตนิคู่ครองคนรัก การร่วมหุ้นลงทุนหุ้นส่วนธุรกิจ สุภะชื่อเสียงการต่างประเทศการนิยมยกย่องนับถือยศตำแหน่งสังคม ดวงใดก็ตาม นะครับพื้นดวงที่มีปีตาปัตตนิสุภะ ทำงานการต่างประเทศดีทำงานระดับต่างประเทศจะส่งเสริมให้มีความก้าวหน้าประสานงานระดับต่างประเทศทำให้ชีวิตมีความสุขมีความเจริญดี หากเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ดูปัตตนินะครับเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมหุ้นลงทุนกับใคร นะครับทำให้มันใหญ่ทำให้มันโต ทำให้เป็นระบบให้ดีที่สุดยังไงก็ตามคุณประสบความสำเร็จแน่ เพราะพื้นดวงที่ปีตาสุภะ อะไรใหญ่ๆจะประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมช่วยเหลือ เพราะปัตตนิภพนี้พูดถึงเรื่องธุรกิจการงานก็ส่งเสริมให้ธุรกิจการงานนั้น เป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่โตมีความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ถ้าปีจรอยู่ในปีตาปัตตนิสุภะปีจรนั้นๆหากขยายธุรกิจลงทุนทำอะไรใหม่ๆก็จะรับความก้าวหน้าได้รับความสำเร็จได้รับการส่งเสริมจากผู้ใหญ่ได้รับการส่งเสริมจากผู้ร่วมงาน พูดถึงปัตตนิเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับคู่ครองคนรักจะเป็นคน ปิตาครับเป็นคนน่านับถือน่ายกย่อง สุภะเป็นคนหน้าตาดี สังคมยอมรับมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคู่ครองสังคมให้การสนับสนุน มีศักดิ์ศรีดีเป็นสุภะปัตตนิสุภะศักดิ์ศรีดีกำลังประเคราะห์ดีๆคุณหญิงคุณนายเลยครับ